สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า ทองคำของมันต้องมี โอ้ ในช่วงปีนี้นะครับ ตั้งแต่ 2025 ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย มีแต่คนพูดถึงราคาทองคำ ราคาปรับตัวสูง ซื้อดีไหม อะไรต่างๆ เต็มไปหมดนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทองคำกันสักหน่อยนะฮะ ว่าของมันต้องมีตอนนี้จริงหรือเปล่า เท้าความกันนิดนึงนะฮะ ว่าเรื่องราวของทองคำมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ ก็คือทองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความมั่งคั่งนะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ จนถึงปัจจุบันนะ ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังงงๆ ตอนนี้หุ้นก็สารวันเตี้ยลงนะครับ เงินเฟ้อก็พุ่งแรงเหลือเกิน เงินบาทเราก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็อ่อนค่านะครับ เศรษฐกิจต่างๆ มันก็เป็นภาพที่มันติดลบทั้งนั้นนะฮะ คนก็เริ่มไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เงินในบัญชีเรามันจะปลอดภัยไหมนะครับ นี่แหละฮะ มันก็เลยเป็นปัญหาว่าคนก็อยากจะสร้างความปลอดภัย ก็กลับมามองที่สินทรัพย์อะไรบ้างที่มันปลอดภัย นั่นคือทองคำนั่นเองนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้เนี่ย ราคาทองก็ขึ้นอยู่ในขาขึ้นมาโดยตลอดนะ ถ้าตัวเลขจำไม่ผิดนะครับ น่าจะขึ้นมาจากต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ย ก็กว่า 22-23% เข้าไปแล้วเนาะ ใครที่ซื้อตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ตอนนี้ก็โอ้โห รวยนะฮะ เนี่ย ก็อยากให้ได้มีมุมมองกันในเรื่องนี้กันสักหน่อยว่า คนที่กำลังมองหาหนทางนะครับ การเก็บเงินแบบไม่เสี่ยง หรือว่าอยากจะสร้างเสถียรภาพนะ หรือความมั่นคงทางการเงินให้ตัวเองเนี่ย เราอาจจะต้องมามองทองคำโดยมองในหลายๆแง่มุมกันสักหน่อยนะครับ ทองคำเนี่ยทำไมคนถึงชอบมันนักนะฮะ ทองคำคืออะไร แล้วทำไมคนถึงชอบมันนัก คือทองเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เด็กผมจำได้เลยว่าเคยเห็นนะทองบาทละ400 แล้วตอนซื้อทองครั้งแรกนี่บาทละ 4,000 คิดดู ตอนนี้มัน 50,000 ไปแล้วอะ คือทองเนี่ยคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ หรือว่าเป็นของที่มันล้ำค่า แล้วก็ใช้เป็นตัวการในการแลกเปลี่ยนได้เหมือนเงินมาตั้งแต่ในอดีตโบราณแล้วแหละนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย ก็จะมีประเทศต่างๆนะครับ ในช่วงหนึ่งเนี่ยในอดีต เขาก็เริ่มเอาทองคำเนี่ยมาค้ำเงินในระบบนะฮะ เขาเรียกว่าใช้ เขาเรียกว่า gold standard นั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าจะพิมพ์เงินออกมาเนี่ย รัฐบาลต้องมีทองคำเอาไปค้ำเนาะ เงินทุกบาทที่รัฐบาลพิมพ์เนี่ยจะต้องมีทองคำเนี่ยในคลังสำรองเอาไว้ นั่นหมายความว่าเงินที่ออกมาในระบบที่พวกเราใช้กันอยู่เนี่ย จะต้องมีทองหนุนหลังนั่นเองนะครับ แต่แล้วนะฮะไอ้ระบบ Gold Standard เนี่ยมันก็เลิกไปนะครับ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะ แต่อย่างไรก็ตามนะทองคำก็ยังเป็น safe zone อยู่นะฮะสำหรับ ทุกช่วงเวลาที่มันเกิดความไม่แน่นอน ในเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงสงครามด้วยนั่นเองนะฮะ พอโลกมันไม่แน่นอนนะฮะแต่ทองคำคือ สินทรัพย์ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยนะฮะ สงครามการเมืองเศรษฐกิจถดถอยโรคระบาดนะครับทุกครั้งนักลงทุนก็จะวิ่ง เอาเงินเนี่ยไปใส่ในทองคำนะฮะอย่างในปีนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะฮะอย่างปีนี้เศรษฐกิจสหรัฐก็ถดถอยนะ ราวๆ 30-40% นะฮะดอกเบี้ยก็สูงเงินเฟ้อก็ไม่ลงแถมมีความขัดแย้งระหว่างประเทศไม่มีทีท่าว่าจะจบอีกนะฮะ มันเลยทำให้ ธนาคารกลางของแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะแถบเอเชียเนี่ยกว้านซื้อทองคำเนี่ยอย่างหนักเลยนะฮะ บางประเทศเนี่ยซื้อกันเรียกว่าเดือนละเป็น 70-80 ตันเลยนะครับเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ระบบการเงินของเขาก็ยังมั่นคงอยู่นะฮะ นี่ก็น่าสนใจนะเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนหรือเดือนที่แล้วนะถ้าผมจำไม่พลาดเนาะก็มีการ สำนักข่าวของ ช่องหนึ่งก็มีการพูดถึงกันว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นปลายปีที่แล้วจนถึงปีนี้ หลายๆประเทศมีการซื้อทองคำเนี่ย ตุนเอาไว้ มากขึ้นนะครับก็คงเห็นว่าเพราะโลกมันไม่แน่นอนนี่แหละก็เลยต้องกว้านซื้อทองกันอย่างหนักนะครับ เรื่องของทองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็งกำไรนะครับมันเป็นเรื่องของการ protection ด้วยมันคือการป้องกันด้วย คือทองเนี่ยขาหนึ่งก็คือเก็งกำไรได้นะซื้อไว้รอขึ้น หรือว่าขายกินส่วนต่างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทองคำมันทำหน้าที่ ได้ดีกว่านั้นนะครับมันคือสินทรัพย์ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตเรามั่นคงได้มากขึ้นไอ้อย่างยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเรามีเงิน ลงทุน 100% ลงทุนในหุ้นหมด 100% ตอนนี้หุ้นตกมา เยอะเลยอย่างน้อยเราต้องขาดทุนแน่ๆ 20-30% แต่ถ้าเกิดว่าในพอร์ตเรา 100% เนี่ยมีหุ้นสัก 50% แล้วก็มีทอง 50% ทองอ่ะมันขึ้นมาตลอดนะ ถ้าเอาง่ายๆซื้อทองตอนต้นปีจนถึงวันนี้ก็ทองขึ้นมาแล้วประมาณ 23% ใช่ไหมครับ ถ้าพอร์ตหุ้นเราขาดทุน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 50% ขาดทุน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเอาตัวเลขให้มันเข้าใจง่ายๆเนาะ มีเงิน 1,500,000 อยู่ในหุ้นอีก 500,000 อยู่ในทอง ทองเนี่ย ขึ้นมาแล้ว 23-25% หุ้นตก เพราะเศรษฐกิจไม่ดีสถานการณ์โลกผันผวนสงครามหุ้นตก 25% พอร์ตเราเป็นไงฮะมันก็จะติดลบเล็กน้อยถูกไหม นั่นหมายความว่าการกระจายความเสี่ยงโดยการมีทองเนี่ยมันจะช่วยพยุงไม่ให้พอร์ตเราตก ร่วงจนเครียดหนัก แต่ปัญหาคือ มันมีทองน้อยเกินไปมันก็อาจจะช่วยได้เพียงเล็กน้อยนั่นเองนะครับ และทองเนี่ย เป็นหนึ่งในการลงทุนที่ดีนะครับสำหรับคนที่ กลัวเงินเฟ้อนะฮะ มันช่วยรักษามูลค่าทางการเงินระยะยาวนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยทองไม่เคยตกต่ำไปที่จุดเดิมเลยนะ มีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะมีบางปีที่ขึ้นไม่หวือหวานะครับ แต่โดยรวมมันขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่คือ ปัจจัยที่อยากให้เห็นนะว่ามันไม่ใช่แค่เก็งกำไร มันคือการป้องกันนะฮะ แล้วถ้าเราอยากเริ่มต้นลงทุนในทองเนี่ย ทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ อันดับแรกเนาะต้องมีเงินก่อนอะ คือไม่ควรเอาเงินร้อนนะ ไปลงทุนในทอง มันต้องเป็นเงินเย็น มันต้องเป็นเงินออม นะครับ ซึ่งต้องเป็นเงินออมคนละก้อน เขาก็แนะนำอย่างนี้นะว่า เราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ พอได้ครบ เงินฉุกเฉินแล้วเนี่ย จะไปลงทุนในทองเนี่ยมันก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ หรือเอาเป็นว่า ถ้าเรามองว่า เงินสำรองฉุกเฉินเราจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของทองได้ไหม ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เพราะว่าทองก็เป็นสินทรัพย์ที่ถือว่า liquidate ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ไวเหมือนกันนะฮะก็เอาที่ชอบแล้วกัน ขอให้คุณมีอ่ะนะ ไม่ว่ากันนะฮะอย่าเอาเงินร้อนก็คือไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อทองก็แล้วกันนะครับ อันถัดมาก็คือเป้าหมายการลงทุนเนี่ยในทองต้องชัดเจนนะว่าเอาไปทำอะไร ป้องกันความเสี่ยง หรือว่าการรักษามูลค่าทรัพย์สิน หรือเก็บไว้อุ่นใจ เพื่อป้องกันเวลาหุ้นมันสวิงนะฮะหรือว่าจะเก็บไว้เพื่อแต่งงานก็ว่ากันไปนะครับ มันก็ต้องมีทิศทางนะ ลงทุนเพื่ออะไรเก็บเพื่ออะไรนะครับ ถัดมารูปแบบของการเก็บทองในวันนี้มันก็มี option ให้เลือก เยอะกว่าเมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนผมซื้อทองผมก็ต้องซื้อเป็น ทีละบาททีละ5 บาทใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมาเก็บไว้อย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเก็บแล้วลืมหรือหายนะฮะ คราวนี้มันก็จะมี รูปแบบใหม่ก็คือซื้อเป็นผ่านพวกกองทุนทองก็ได้นะครับกองทุนรวมที่ไปลงทุนในทองก็ได้ ก็ ดูตามแอป สถาบันการเงินที่คุณเดินบัญชีอยู่ก็มีนะผมว่ามีแทบทุกที่ ที่ซื้อกองทุนรวมที่เขาไปลงทุนในทองนะครับ อันนี้ข้อดีก็คือมันไม่ได้เก็บเป็นทองจริงๆนะซื้อง่าย ก็ขายคล่องเหมือนกันนะฮะ หรือว่าจะซื้อ ออมทองนะครับผ่าน แอปที่เป็นร้านทองหรือว่าผ่านแอปธนาคารที่เขาโคกับพวกร้านทองก็ได้นะฮะ แล้วโปรแกรมพวกนี้เป็นพวกโปรแกรมสะสมทองเนาะซื้อทีละหลักร้อยก็ได้หลักพันก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือซื้อแล้วเนี่ย มันสามารถไปเปลี่ยนเป็นทองได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ ลองไปดูแล้วกันนะมีหลายค่ายครับคงไม่อยากจะ โฆษณาเนาะเพราะว่ามันมีหลายค่ายให้เลือกก็ดูเอาที่เรารู้สึกว่า น่าเชื่อถือแล้วก็มั่นใจได้ นั่นเองนะครับ การลงทุนในทองเนี่ย คืออย่ากลัวตกรถด่วนนะครับ นะฮะเอาเป็นว่าค่อยๆลงทุนค่อยๆไปดีกว่ามีน้อยก็ซื้อน้อย มีเยอะก็ซื้อเยอะตาม ศักยภาพของแต่ละคนแล้วกันนะฮะแต่คอนเซปต์ที่อยากจะนำเสนอก็คืออยากจะให้ ซื้อแบบ ทยอยซื้อดีกว่าซื้อทุกเดือนในยอดที่มันเท่าๆกัน หรือเราเรียกว่า dollar cost averaging ก็คือ DCA นั่นเองนะครับเช่น เราหักเงินมาแล้วมีเงินออมที่จะแบ่งพอจะไปซื้อทองได้เดือนละพันก็ซื้อเดือนละพันทุกเดือนก็ได้ เข้าโปรแกรมสะสมทองนะครับให้มันตัดเงินเราทุกเดือน เดือนละพันแล้วก็ไปซื้อแบบนี้ข้อดีก็คือจะช่วยเฉลี่ยต้นทุนนะครับแล้วก็มันช่วยให้เราไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องของราคาให้มันมากมายเนาะ แล้วก็รูปแบบของการทำ DCA มันเหมาะนะครับสร้างพฤติกรรมการลงทุนซึ่งเหมาะกับคนทำงานนะฮะ แล้วก็ จะซื้ออะไรก็ดูบทวิเคราะห์นิดนึง บทวิเคราะห์เกี่ยวกับราคาทองมันก็มีบอกนะว่าช่วงนี้ราคาผันผวนยังไงควรซื้อยังไงควรซื้อเท่าไหร่ดูเทรนด์ด้วย นะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ คือไม่ใช่ว่าเห็นคนเขาได้กำไรจากทองเยอะแล้วเราจะรีบไปซื้อบ้าง แบบนั้นนะผิดนะครับเพราะว่าคนที่เขาได้กำไรจากทองมาเยอะเขาซื้อมาก่อนหน้าเราใช่ไหมเราซื้อตอนนี้มันอาจจะสูงไปแล้วก็ได้อาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงหรือเข้าซื้อที่เงินน้อยๆก่อนก็ได้นะฮะ ถ้าให้เป็นไอเดียนะครับว่าการจะลงทุนในทองเนี่ยเรามาเข้าใจกันสักหน่อยก็ดีนะว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองเนี่ยมันขึ้นหรือลงนะครับ คือทองเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้นะ การขึ้นและลงของมันเนี่ยไม่ได้มั่วนะฮะมันมีเหตุผลของมันเสมอนะครับยกตัวอย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยโลกเนี่ย ถ้าดอกเบี้ยโลกนะขาขึ้นทองอาจจะนิ่งนะฮะเพราะว่าอะไร คนเนี่ย เขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในทองใช่ไหมถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นเขาก็อาจจะขายทองเพื่อเอาเงินไปใส่ในสินทรัพย์ ที่มันอาจจะเป็นพันธบัตรก็ได้เพราะดอกเบี้ยขาขึ้นมันจะได้ผลตอบแทนมากกว่าไง ราคาทองก็อาจจะไม่ได้ขึ้นหวือหวาหรืออาจจะนิ่งๆทรงๆนั่นเอง เกี่ยวข้องกับค่าเงินดอลลาร์ด้วย ถ้า ดอลลาร์อ่อนนะ ทอง จะราคาสูงขึ้นนะฮะนี่เป็นพฤติกรรมของมันนะฮะดอลลาร์อ่อนนะฮะทองจะสูงนะครับถ้าดอลลาร์แข็งทองจะลงนะฮะ เงินเฟ้อ ถ้าข้าวของราคาขึ้นหนักๆคนก็จะหนีไปหาทองอีกเหมือนกันนะครับเช่นช่วงนี้เป็นต้นนะฮะ ความตึงเครียดสถานการณ์ตึงเครียดในโลกนะครับเช่นสงครามโรคระบาดอะไรต่างๆความขัดแย้งต่างๆคนก็จะหันมาถือทองกันมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับ รวมไปถึง ความต้องการของการ ต้องการซื้อทองของธนาคารกลางของแต่ละประเทศด้วยนะ อย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ราคาทองที่มันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ใช่ มาจากปัจจัยในเรื่องของสงคราม ความขัดแย้งระหว่างภูมิภาคอย่างเดียวนะครับ มันมาจาก ธนาคารกลางแต่ละประเทศ รวมถึงนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเข้าซื้อทองเป็นจำนวนมากเช่นกัน มันก็เลยทำให้ปัจจัยเรื่องของราคาสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อยากให้เห็นภาพนะครับ สรุปกันสักนิดนึงนะฮะ สำหรับคนที่ อย่างที่บอกก็คือทองคำของมันต้องมีเนี่ยนะฮะ ทองคำนะครับอาจจะไม่ใช่ สินทรัพย์ที่ทำให้เรารวยรวดเร็วฟ้าผ่าเหมือนคริปโตเคอเรนซีเนาะแต่มันคือ ผมเรียกว่ามันเป็น safety นะ safety หรือเบาะรองรับทางการเงินที่นุ่มนวลเอางี้ดีกว่า ควรจะต้องมี ติด พอร์ตเอาไว้บ้าง ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการออมผ่านโปรแกรมสะสมทอง หรือว่าจะซื้อผ่านกองทุนรวมทองคำ หรือว่าจะเก็บทองเป็นก้อนก็เลยก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าในยามวิกฤตเนี่ย มันช่วยเราได้จริงๆนะฮะ จะเริ่มต้นลงทุนทองเนี่ยก็อยากให้เริ่มต้นด้วยความเข้าใจนะครับ เข้าใจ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  หาข้อมูลเยอะๆ วางแผนมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ปรับรูปแบบการลงทุนทองให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะฮะ เราจะได้รู้เท่าทัน แล้วก็จะได้ป้องกัน สินทรัพย์ แล้วก็ความมั่งคั่งของเรา โดยใช้ทองมาช่วยได้เช่นกันนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับ เรื่อง ทองคำ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มองไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน ตั้งพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน